ผัดไทยง่ายๆทานภายในสิบนาทีก็ได้ด้วยนะคะ ใช้ผัดไทยแบบสำเร็จรูปแบบนี้ละค่ะ แล้วก็เตรียมกุ้งไว้ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะคะ แล้วก็เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ
Okay.
เริ่มจากการที่เราก็ตัดนี่เลยค่ะ
Okay.
ซอสผัดไทยนะคะ ซึ่งเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลย สำเร็จรูปสามารถทำทานได้เลย ตั้งกระทะแล้วก็ใส่ซอสผัดลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดกุ้งให้สุกนะคะ เตรียมน้ำเปล่าไว้สักครึ่งแก้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำลงไปในกระทะนะคะ ผัดอีกครั้งหนึ่งให้กุ้งสุกค่ะ แต่ไม่ต้องสุกมากนะคะ แล้วเราก็ใส่นี่เลยค่ะ เส้นผัดไทยซึ่งเขาเตรียมไว้สำหรับหนึ่งจานเรียบร้อยแล้วตามนี้เลยนะคะ ผัดไปมาเบาๆให้เส้นนุ่มเลยนะคะ กุ้งสุกเรียบร้อยแล้ว เราตักกุ้งออกไปพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตัวมันจะแห้งแล้วเหลือตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เราก็เอามาพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผัดเส้นเนี่ยค่ะ ผัดไทยเนี่ยให้นุ่มเหนียวแบบนี้เลยนะคะ ให้เครื่องผัดเนี่ยมันแห้งนะคะ แล้วเราก็จะได้เส้นที่เหนียวๆแบบนี้นะคะ ก็เหมือนผัดไทยที่ทำทานกันทั่วไปเลย แล้วก็เอามาพักไว้ในจานนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักกุ้งมาใส่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ภายในสิบนาทีก็ได้ทานค่ะ เติมพริกป่นเล็กน้อยนะคะ จัดแตงกวาใส่จานนะคะ แล้วก็ทำมะม่วงสับนะคะ มะนาวนะคะ ก็จะทำให้ผัดไทยของเรามีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้นเลยค่ะ แบบนี้เลย โอ้ยเหนื่อยอีกแล้ว เหนื่อยแล้วๆเด้ ไปทานกันดีกว่านะคะ อืม ทำทานดูนะคะ ทำทานดูง่ายมากๆค่ะ